สวัสดีครับทุกคน ผมหมีเอกครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel หมีเอก on air กลับมาอีกครั้งนะครับกับการ reaction เพลงใหม่ และวันนี้มีศิลปินในดวงใจของผมออกเพลงมาเป็นเพลงที่featuring กันในโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Genie 100x100 นะครับ นั่นไม่ใช่เพลงอื่นใด นั่นคือ สาริกาลิ้นทองจาก Paper Planes featuring กับพี่โจอี้ภูวศิษฐ์นะครับ ระหว่างที่ผมกำลังอัดคลิปนี้นะฮะ ดูในโทรศัพท์นะครับวันนี้ เพิ่งปล่อยคลิปไปแล้ว 4 ชั่วโมงที่ผ่านมาแล้วก็มาแรงใน 20 ด้วยนะครับ 20 วิดีโอมาแรงนะฮะ ชื่อเพลงสาริกาลิ้นทองนะครับจำนวนการชมตอนนี้ 10,000 ไม่ใช่ 11,274 นี่คือการกดถูกใจนะครับ กดไลค์นะครับ ส่วนยอดดู 86,000 นะครับ 4 กันยา 2024 เดี๋ยวเรามาฟังกันและดู MV ไปด้วย Reaction เพลงนี้ หลังจากที่ผมห่างหายจากการทำคลิปไปนาน มาดูกันว่า เพลงนี้จะเป็นยังไง ไป
แม่สาริกาลิ้นทอง เธอก็พูดแบบนี้เป็นครั้งที่ร้อย แต่ว่าฉันก็เชื่อไปแล้วจนครบ100หลอกให้คล้อยก็คล้อยตามยอมพ่ายแพ้ทุกสงครามใครมาเตือนก็พยายามปกป้องตัวเธอไม่ว่าพูดอะไรฉันก็เชื่อสนิทจะยังไงก็ตามเธอจะต้องไม่ผิดฉันจะแกล้งไม่เห็นเรื่องที่เธอปกปิดยอมให้เธอแค่นี้มันจะสักเท่าไรต่อให้ใครมาถามไม่รู้ไม่รู้
ดีมากเลยครับ
I don't even care it's you it's you เพราะว่าใจตรงนี้แค่
โอ้
only you ชอบตอนที่เธอทำร้ายเห็นกรงจักเป็นดอกไม้ยิ่งโดนเท่าไรเท่าไรก็ไม่จำแค่เธอว่าล้อมฉันก็พร้อมฉันก็พร้อมจะเชื่อใจแม้เธอต้องการสิ่งใดฉันจะหามาให้เธอแม้เธอไม่รักไม่เป็นไรขอแค่อยู่ใกล้ๆเธอฉันยอมเพียงแต่เธอแม่สาริกาลิ้นทอง
โอ้ โอ้โห สุดยอดนะฮะ
ฮะโอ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 ว่าเจ้าสาริกาเธอทำให้ชายต้องร่ำต้องร้องต้องนอนจมกองน้ำตาว่าจาน้ำคำเธอทำให้ลุ่มหลงแค่เพียงได้ฟังก็ล้มลงที่ตรงบาทายอมแล้วจนหัวของบ่าวจะยกให้เธอเป็นนายหญิงถึงแม้จะโดนเธอหลอกจนตายยังดีกว่าโดนเพร้อมจะแพ้ให้เจ้าทุกสิ่งรักเขาจริงก็เลยต้องโอนตอนที่เธอทำร้ายเห็นกรงจักเป็นดอกไม้ยิ่งโดนเท่าไรเท่าไรก็ไม่จำแค่เธอว่าล้อมฉันก็พร้อมฉันก็พร้อมจะเชื่อใจแม้เธอต้องการสิ่งใดฉันจะหามาให้เธอแม้เธอไม่รักไม่เป็นไรขอแค่อยู่ใกล้ๆเธอฉันไม่ยอมเพียงแต่เธอแม่สาริกาลิ้นทอง
โอ้มีกินด้วยนะ
ชอบตอนที่เธอทำร้ายเห็นกรงจักเป็นดอกไม้ยิ่งโดนเท่าไรเท่าไรก็ไม่จำแค่เธอว่าล้อมฉันก็พร้อมฉันก็พร้อมจะเชื่อใจแม้เธอต้องการสิ่งใดฉันจะหามาให้เธอแม้เธอไม่รักไม่เป็นไรขอแค่อยู่ใกล้ๆเธอฉันไม่ยอมเพียงแต่เธอแม่สาริกาลิ้นทอง แม้เธอไม่รักไม่เป็นไรขอแค่อยู่ใกล้ๆเธอฉันไม่ยอมเพียงแต่เธอแม่สาริกาลิ้นทอง
จาน <laughs> ดูดีไปนู่นแล้ว <laughs> โอเคก็จบไปแล้วนะครับมีทิ้งท้ายนิดนึงจีนี่100x100นะครับ อันนี้คือเพลงสาริกาลิ้นทองนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูเครดิตนะครับเนื้อเพลงโดยพี่ไฮนะครับแล้วก็รัฐวิทย์นะครับแล้วก็ชยพัฒน์ทองศรีนะครับคือโตโร่นะครับ รัฐวิทย์เนี่ย น่าจะเป็น พี่มือกีตาร์ที่เล่นกับ พี่โจอี้นะครับเป็นคนที่ปลุกปั้นพี่โจอี้มาตั้งแต่แรกนะฮะไม่มั่นใจแต่ผมขอหาข้อมูลนิดหนึ่งนะฮะทำนองก็พี่ไฮแล้วก็คุณรัฐวิทย์นะครับ เรียบเรียงพี่ไฮแล้วก็นักคลินก็คือคุณเซนนะครับมือเบสแล้วก็โตโร่นะครับชัยพัฒน์นะฮะ อย่างแรกบอกเลยว่าความลงตัว การเวลา featuring กันอย่างนี้นะครับ อันนี้มันไม่เชิง featuring เนาะมันเป็นโปรเจกต์ที่แบบว่าเป็นเพลงของทั้งสองคนเลย แต่ความรู้สึกผมรู้สึกว่าดนตรีอ่ะมันเรียบเรียงโดย ทีม Paper Planes เนาะดนตรีมันก็จะไปทาง Paper Planes ซึ่งเป็นของดีกินอร่อยนะครับ ย่อยง่าย ผมจะบอกอย่างนี้แล้วกัน เป็นเพลง rock ย่อยง่ายที่มีชั้นเชิงที่ดีนะครับ แล้วก็ ท่อนโซโล่ท่อนอะไรก็เรียบเรียงมาเป็นอย่างดี จริงๆ เพลงนี้แอบแฝงโน้ตดนตรีแบบไทยสเกล จริงๆ จะเรียกว่าไทยสเกลก็ได้ จะเรียก pentatonic ก็ได้นะครับ ก็มาดูเครดิตต่อไปนะครับโปรดิวเซอร์คือพี่หายพี่หายโปรดิวเซอร์ co-producer คือพี่เซนนะครับ แล้วก็ Vocal and Lyric Director ก็พี่หายกับคุณ รัฐวิทย์นะครับผม เดี๋ยวผมต้องหาดูว่าคุณรัฐวิทย์เนี่ย ใช่คนเดียวกับที่ผมคิดหรือเปล่านะครับ programming ก็จะเป็นทีม Paper Planes นะฮะ Engineer ก็จะเป็น Paper Planes นะครับ ส่วนมากจะเป็น Paper Planes นะฮะ เขาบอกว่า เขียนไว้ด้วยว่าโจอี้ภูวศิษฐ์ record at การดีการดีคือห้องของพี่ออฟบิ๊กแอดนะครับ อยู่แถวๆ ตรงนั้นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะลาดพร้าวปะไม่มั่นใจตรงนั้นเรียกว่าอะไรอ่ะ ซอยอะไรนะเธอตรงนั้นอ่ะ ตรง Parking Toy เขาเรียกว่าอะไร ตรง Parking Toy ยังไม่รู้ <laughs> จะชวนคุยซะหน่อยนะครับ แล้วก็Assist Engineer นะครับ คือ ปุณยวีไกลลาดนะครับ อันนี้ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ Engineer Record คือจารุพันธ์ สีม่วงกลาง เอ๊ะนามสกุลคุ้นมากนะครับ แล้วก็ Vocal ก็คือธันวากับโจอี้นะครับ กีตาร์โดยธันวาก็คือ พี่ไฮนะครับ พิณโดยพี่โจอี้ แล้วก็เบสโดยพี่เซนนะฮะ อันนี้ก็คือ ส่วน Mix Master เขาเขียนไว้ไหมเนี่ย Mix Master โดยพี่ไฮไม่รู้พูดไปยังเมื่อกี้ลืมแล้ว ส่วนมากก็จะเป็นทีม Paper Planes ทำนะฮะ พี่โจอี้ก็ มาร้องด้วย ความรู้สึกที่ได้ฟังเพลงนี้ส่วนตัวชอบมากครับ บอกก่อนว่าผม ได้ฟังไปก่อนแล้ว แต่ว่าฟังไปแค่ท่อนฮุกใน เขาเรียกว่า teaser นะครับ ใน teaser เนี่ย ได้ฟังท่อนฮุกไปแล้ว แต่ไม่จบฮุกต้องบอกเลยว่ามันเป็นเพลงที่ เรียกได้ว่าของอร่อยย่อยง่ายสไตล์ Paper Planes นะครับ เพราะว่า จากที่อ่านเครดิตให้ทุกคนฟังไปแล้ว <laughs> Paper Planes เป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีพี่ชายของผมด้วย พี่รัฐวิทย์ อนันต์พรสิริคือพี่แบงค์นะครับ นี่จะเล่าย้อนความหลังนิดนึงสมัยที่ ไป ถ่ายรายการ The Voice นะครับ ปีนั้นปี 2019 นะฮะ แล้วเบื้องหลังเวทีก่อนที่จะเริ่มอัดรายการเนี่ยมันจะมีข้าวกองแล้วก็ไปทานข้าวกองแล้วก็กินข้าวกองกัน ตอนนั้นพี่โจอี้อ่ะยังไม่ได้ออกเพลงเลยยังไม่ได้ออกเพลงกับ Genie Record นะครับพี่โจอี้ก็จะไปเหมือนเป็นไปติดตามพี่ป๊อปด้วยไม่รู้เขามีธุระอะไรกันแต่ว่า ก็จะมีเจอพี่โจอี้กับพี่แบงค์ที่กองถ่าย The Voice บ่อยมากเพราะว่าน่าจะมากับพี่ป๊อปปองกูลนี่แหละนะครับ เราก็มีโอกาสได้ไปทานข้าวร่วมกับเขา นั่งโต๊ะนั้นแหละแล้วก็นั่งคุยกันผมกินข้าวกล่องอยู่มันจะมีข้าวกล่องกองเลี้ยง พี่แบงค์ก็จะเล่นกีตาร์ร้องเพลงนะครับร้องเพลงพี่โจอี้เป็นคนร้องเพลงนะครับ ซึ่งตอนนั้นน่ะแกออกเพลงมาแล้วพี่โจอี้ออกเพลงชื่อเพลงว่ามนุษย์ต่างดาวนะฮะ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ไปฟังกันนะครับซึ่งเพลงนี้ ผมจำได้เลยว่าพี่แบงค์เป็นคนแต่งพี่แบงค์เป็นคน produce พี่แบงค์เป็นคน arrange พี่แบงค์เป็นคน mix master คือ one man production เลยว่างั้นแบบโคตรเก่งครับทำคนเดียวนะ ผมได้บอกแกว่า พี่แบงค์รู้ไหมว่า พี่แบงค์กับพี่โจอี้เนี่ยผมชอบเพลงนี้มากๆเลย เป็นเพลงที่ผมชอบมากๆแต่จะต้องบอกอย่างนี้ก่อนเพราะ อาจจะไม่ได้เป็นการดราม่าอะไรทีหลังตอนนั้นน่ะ เพลงมันไม่ได้ไวรัลถึงณตอนนี้เพลงมนุษย์ต่างดาวก็ยังไม่ไวรัลเท่ากับเพลงดังๆของ พี่โจอี้นะครับแต่ว่าผมบอกแกว่าผมชอบมากๆเลยด้วยเมโลดี้ด้วยสไตล์การ arrange เพลงด้วยเสียงพี่โจอี้ทุกอย่างมันลงตัวแล้วผมชอบมากๆแกบอกว่าขนลุกเลยที่แบบผมชมแกแบบนั้นนะฮะ แล้วก็จนถึงทุกวันนี้ สองคนนี้ก็ สร้างผลงานดีๆออกมาประดับวงการเพลงเอาไว้นะครับสร้างชื่อเสียงให้พวกเขาเองแล้วก็เป็นที่ได้รับความนิยมคือทุกอย่างมันการันตีแล้วไม่ว่าจะเป็นตัวเลขที่เป็นยอดวิวตัวเลขของเงินที่จ้างเขาไปแสดงนะครับเขาก็จะไปเล่น backup ให้พี่โจอี้ด้วยพี่แบงค์นะครับคนนี้นะครับของจริงพี่รัฐวิทย์นี่ที่บอกอย่างนี้เพราะว่าตอนนั้น <laughs> ทาบทามแกว่า พี่แต่งดีมากผมชอบเนื้อเพลงมากเลยอยากให้พี่แบงค์เขียนให้บ้างแต่ก็นับตั้งแต่วันนั้นจนถึงตอนนี้เราก็ยังไม่มีโอกาสได้คุยกันถึงเรื่องนี้เลยนะครับ นะฮะจนแกโด่งดังไปแล้วไม่รู้จะมีโอกาสมาเขียนเพลงให้น้องเอกบ้างหรือเปล่า <laughs> เผื่อพี่แบงค์ดูอยู่นะครับ <laughs> พี่แบงค์จำได้หรือเปล่า <laughs> อ่ะกลับมาที่เพลงสาริกาลิ้นทองนะครับ ก็เป็นเพลงจริงๆนิยามมันอาจจะเป็นเพลง rock ballad ที่ผสมความเป็นไทย บอกได้เลยว่ามันจะมีความเป็นสเกลไทยอยู่เยอะหรือบางคนอาจจะเป็น pentatonic นู่นนี่นั่นนะฮะ รวมถึงมีเสียงพิณ แล้วก็ไม่เคยเห็นพี่ไฮ นะครับเล่นกีตาร์ทรง Strat สีขาวนะน่าจะเป็นเชอร์นะ สวยมากแล้วก็ปกติเห็นแกเล่นแต่ Tele เนาะวันนี้เล่น Strat นะครับเท่เลยเท่เลยนะฮะก็ ชอบมากทั้งโซโล่พิณทั้งโซโล่กีตาร์นะครับชั้นเชิงในดนตรีเนี่ยคือไม่ลดหย่อนไปเลยแต่ว่า ผมจะบอกอย่างนี้ มันเป็นไอเดียของคนเรียบเรียงของโปรดิวเซอร์นะครับเป็นไอเดียที่เจ๋งเจ๋งไม่พอผมเชื่อว่ามันอย่างที่บอกมันคือนี่ไงของอร่อยย่อยง่ายสไตล์ Paper Planes นะครับ มีความขวัญ <laughs> คำขวัญสาวก Paper Planes ของอร่อยย่อยง่ายสไตล์ Paper Planes นะครับบอกเลยว่าการที่จะใช้ไอเดียคิดสร้างเพลงขึ้นมาเพลงหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ แน่นอนเพลงมันอาจจะไม่ได้เล่นยาก เพลงมันอาจจะไม่ได้ฟังยาก แต่มันยากนะการที่จะทำให้มันโดนใจใครสักคน ยากกว่านั้นยากกว่าจะโดนใจใครสักคน ทำให้ คนเจ้าของเงินน่ะคุณนึกถึงเจ้าของเงิน เจ้าของเงินหมายถึง ในหัวในห้างค่ายเพลง เจ้าของเงินยอมที่จะจ่ายเงินผมไม่รู้หรอกว่าเท่าไหร่แต่แพงแน่นอนระดับ Paper Planes นะครับ ผมถือว่า Paper Planes เป็นซูเปอร์สตาร์ของยุคนี้นะครับ rock star ของยุคนี้นะฮะ จ่ายเงิน ให้ได้ปล่อยเพลงนี้ออกมานะคุณคิดดูแล้วกันว่า เพลงง่ายๆ ที่คุณแกะกันแป๊บเดียวก็เล่นได้อะแต่ว่าผ่านกระบวนการอะไรมาบ้างนะครับไม่ใช่ทุกคนที่จะทำแบบนี้ได้ผมบอกเลยแล้วเพลงนี้ โดนใจผมมากๆแล้วก็ MV ดีมากๆมี ตัวหลักๆคือคุณก้อยมาเป็นนางเอกนะครับแล้วก็มีอปาชเยปฏิเทเทนาเนี่ย <laughs> หน่อยเชิญยิ้มปะ เดี๋ยวนะใช่หน่อยเชิญยิ้มนะฮะ หน่อยเชิญยิ้มมาเป็นอาจารย์นะครับมาเป็นอาจารย์ก็คือเป็นลุคของแกอยู่แล้วเป็นพ่อหมอแล้วก็มาแบบท่องคาถาในเรื่องนี้ก็จะแบบว่ามาแบบ ไล่มนคลายสาริกาลิ้นทองของพี่ก้อยนะครับแต่ตอนจบกลายเป็นว่าโดนมนสะกดซะเองไปกับพี่ก้อยขึ้นรถไป <laughs> ยังไงก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับไปติดตามเพลงนี้ไปให้กำลังใจศิลปินที่เรารักกันนะครับสำหรับเพลงสาริกาลิ้นทองไปช่วยดันให้ถึง10 ล้าน20 ล้าน50 ล้าน100 ล้านไวๆนะครับผมก็จะเป็นหนึ่งคนในนั้นที่จะไปปั๊มยอดวิวด้วยแล้วก็เดี๋ยวฝากติดตามเพลงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ cover เอาเสียงหายปุ๊บ cover ทันทีไม่น่าจะเกิน5 วันนะฮะตอนนี้แหบๆนะฮะร้องไม่ไหวเลย ผมจะบอกอย่างนี้นะครับนี่จะเป็นเพลงที่ top chart ไปอีกนานแล้วจะเป็นเพลงที่ไม่หายไปเร็วแน่นอนสำหรับสาริกาลิ้นทองจาก Paper Planes และโจอี้ภูวศิษฐ์ฝากเพื่อนๆไปติดตามไปขอกันในช่องทางวิทยุด้วยไปช่วยกันโหวตไปช่วยกัน up ศิลปิน <laughs> ไม่ใช่ส่งกำลังใจไปให้ศิลปินที่เราชอบศิลปินที่เรารักนะครับ แล้วก็ support พวกเขาด้วยวันนี้หมีเอกลาไปก่อนกับ Reaction เพลงนี้ สาริกาลิ้นทองสวัสดีครับ